เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเหลือแก่เกษตรกรภายใต้หลักเกณฑ์ และระเบียบของโครงการธนาคารโคกระบือมีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคเงินไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นเงินธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของซึ่งกรมปศุสัตว์ได้รับสนองพระราชดำริดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สองพันห้าร้อย ทานได้กล่าวอนุโมทนาและกล่าวให้โอวาทให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์แก่
ขอความกรุณาทุกท่านได้ยืนขึ้นนะครับนะครับ พร้อมด้วยปวงพระสงฆ์นิกร ซึ่งประกอบด้วยภาครัฐ และประชาชนทุกหมู่เหล่ายิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีมอบกรรมสิทธิ์การไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระสิบห้า เป็นวันดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันสิบห้า ตามคำกล่าวรายงานของท่านปศุสัตว์จังหวัดเมื่อสักครู่เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการธนาคารโค
สำหรับเกษตรกรในชุดแรกนะครับ
โคกระบือที่ท่านรับไปอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวของท่าน ท้ายพันปีหลวง ทรงมีพระชนพรรษายิ่งยืนนานพระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล ทรงพระ เอามือลงได้ครับ ครับ
ขอบคุณท่านผู้
นะครับทางเดียวกันเนาะ
ค้างไว้สักครู่นะครับให้ช่างภาพบันทึกภาพ ชาพลมณีปรีชา นายสุประชัยทองสง นายประดิษฐ์ขุนอักษร นายวิโรจน์พงษ์จันทร์เสถียร นะครับที่เดินทางมาร่วมในพิธีแห่งนี้นะครับ สำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการในชุดต่อไปนะครับผมขออนุญาตท่านประธานนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับครับนางหนูเกลือนไหมแก้ว นายอำนวยบัวทองนายสุประชัยมณีปรีชาครับ ครับค้างไว้สักครู่นะครับให้ช่างภาพบันทึกภาพ ครับเกษตรกรกลับหลังหันครับ ย่อเข่าคุกเข่าครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขอเชิญทีมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดพัทลุงเจ้าหน้าที่นะครับร่วมถ่ายรูป พร้อมกันกับท่านผู้ว่าทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่บางท่าน